ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผมวันนี้เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ
กูหน้าไข่เปิดก่อนเนี่ย
มันมีการพนันครับผมไม่มีการพนัน
ไม่มีการพนัน
ไม่เป็นนั้น
แต่อันดับแรกต้องมาจับอ่าว่าใครจะเปิดก่อน
ใครมีไฟฟ้าเอา
มาส่งตัวแทน
โอ
ไฟฟ้ามา
มาห
เคมาตรงไหนัไปเลย
วหน้าหัวหน้ามาสามคน
เออไอเกียมจับเลย
แต่เราไปแล้วมันไอ้ไม่เป็นกีฬาเนี่ยไม่ใช่การพนันเนี่ย
ทีมนี้เขาลบออกไปละเมื่อกี้ยิงแป๊ด
อ่าเอ
คน้เท่าว่าเราไหนนาย
ย
มาโจมาจ้าอะหยังมาจูบนี่มา
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผมกับภูมิกับช่องลุงมาโก๋ FC ครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ก็เป็นวันสลากของบ้านนอน FC ผมเป็นบ้านเกิดคือไม่ใช่ว่าบ้านผมอาศัยอยู่ครับผมบ้านนอน FC ครับวันนี้เราจะมาทำ challenge กันอะไรอย่างเพื่อนเขาอะไรอย่างแต่เดิน
ใครแพ้ใครแพ้
ใครแพ้อย่างไง
ใครแพ้ใครกัน
ใครแพ้ก็มีบทลงโทษบทลงโทษไอเกียงบทลงโทษเลยนะยังไงนะ
ไถนาครับ
เออไถนาไถนาอย่างไง
ลองดิสัก
จุดจุดจุดเออคือว่าเอาเอา มือตั้งอี้นะครับแล้วก็แหมคนหนึ่งเอาขาขึ้นนี่ครับผม
หนึ่งช่วงเสาไฟฟ้า
หนึ่งช่วงเสาไฟฟ้า
เขาเหลือมัน
คนที่หนึ่งอ่ะถ้า
ฟิตเนสกันนู่นน่ะ
เฮ้ยถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยคนนั้นคนนั้นรอดกู้ไหนรอดอ่ะเอาใหญ่เขาจะมาโอเป้กับเขาไปเลย
ได้จับคู่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เสียงไพ่ละ
อ๋อ
อ่า
เมื่อกี้จะผมนะกู้ครับอ่าเชฟต้อมนะผมอามอามกู้ใครครับ
กูครับมือกล้องครับ
เติ้ลกู้ใครครับ
คู่กับไอเกียงครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กันนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเนาะ
เอออ่ะอ่ะเจอแน่เฮ้ย
นี่คนที่แมนเท่านั้นที่อยู่รอดนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เย้ไป let's go
เฮ้ย
เดี๋ยวผมรู้มา
มาต้องกู้หน้าใครเปิดก่อนเนี่ย
ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผมวันนี้เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ
มันมีการพนันครับผมไม่มีการพนัน
ไม่มีการพนัน
ไม่เป็นนั้น
แต่อันดับแรกต้องมาจับอ่าว่าใครจะเปิดก่อน
ใครมีไฟฟ้าเอา
มาส่งตัวแทน
โอ
ไฟฟ้ามา
มาห
เคมาตรงไหนัไปเลย
วหน้าหัวหน้ามาสามคน
เออไอเกียมจับเลยของผมอะ
ใครได้เปิดก่อนนะ
มาสาย
เอออีกไก่ทอดเนี่ยเก่าจริงเหรอเก่าจริงเหรอพี่หนูเนี่ยอ่ะกินเรื่องกันเลยเพื่อน
เออ
เอาขายเอาโอเฟ่มาได้แก
อ๋อ
เอาน่ะจะไปห้านะจะไปห้า
จับมาถึงแล้ววะ
จับกูหน้าใครเปิดก่อนน่ะเจ๊
จะไปห้าจะไปเนี่ย
ไปได้เยอะใครเปิดก่อนได้เปรียบลุงน่ะ
เปิดก่อนมาก็ได้
อ่ะเพื่อนของเขาได้ของเขาได้เบอร์อย่างเพื่อน เอาโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยอ่ะ เอาได้เบอร์อย่าง
เวอร์ เวอร์แปดนะ
เบอร์แปด
แปด ไอ้แก
โอ้
หก
ผมใหญ่สุด
โอเคไอ้มัว ตอนนี้
ใหญ่สุดแหละได้เปิดแหละเฮาร้อง
อ๋อยังเปิด
ทีมงานทีมงานไอ้อาร์มได้เปิดก่อนนะครับผมไป
ผมต่อยห้าก่อนเนาะที่กินผมครับ
ไปเลย
เปิดบอลโดนี่หางแหม
อ่ะไถ่เลยได้ก่อน
ไอ้เตรียมเฟือไว้แล้วนะอาม
นี่เปิดแบบเบาๆเนี่ยเลยอันนี้อันดับสองนะผม เชฟต้อมของเรานะครับ นี่หนึ่งแต้มเฮ้ย
เฮ้ยเป็นบ้านเป็นคิวอะ
ทีมไผ่ทีมไผ่ทีมของเขาครับทีมของภูมินะครับผมนำไปหนึ่งแต้มแล้วครับผมตอนนี้
โดนไปละ
เฮ้ย
บ่ได้ต้องบอกก่อนเมื่อกี้แตง
ไม่ใช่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 
ผมจะว่าจะเด้งนี่มาโดนตัวนี้มันใช่เอง
เออเออ ฟ้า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 
ฟาวค่ะ
เอาเอาเอา
ฟ้าฟ้า
บ่ได้เอง
แต่รถไปแล้วมันไอ้นี่เป็นกีฬาเนี่ยไม่ใช่การพนันเนี่ย
ทีมนี้เขาลบโอไปแล้วเมื่อกี้ยิงแป๊ด
โอ้ยโอ้ย
อ่าเอ
คน้เท่าวันเราไหนได้
ย
วันนี้มันจะนะจะบอกห้าบอกแตงอย่างแตงช็อกช็อก
แก
เออเอออ๋อได้ได้
ก็ต้องโดน
เออ
ได้ได้
มันใจว่า
ถ้าแต่งช็อกไปโดนเหลืองนี่ฟาวเลย
ฟาว
คะแนนมีเหมือนร้อยแต้มใน
จำเต็มอ่ะจำเต็มมันต้องจุดแก่
ก็แบบ
นี่ประมาณห้า
ที่เขาจะเพิ่มคะแนนมา
หายเอาไปหยอดเลย
โอเค
โอเคสวย
เบียร์เบียร์เบียร์ทีมของไลชนะนะครับผม
โปรคิวนั่นเลยกัน
มือกล้องมือกล้อง
มือกล้องแป๊ดเหี่ยวโล
กินน้ำมากินน้ำเลย
มันโดนดำก่อนว่าโดนแดงก่อนนะ
โดน
โดนแดงก่อนกา
พอลูกนี้ผม
อืม
เอาลบหกของเพื่อน แล้วก็ต่อให้เด็ก
โดนเหลืองนี่ฮาเนอะ
ๆเท่ากับคนเท่ากูกับร้อยห้านี่เว้ย
ไอ้คู่นี้มันใส่ยิงโดนเฉยๆเนี่ย
ไอ้เกียร์มาต่อให้เรานะผมพอตาเขานะ
อยากแทงเลย
อันนี้หน้ากากไงเนี่ยพี่
กินโดนสนุกเหรอเนี่ย
เอาปะ
เออ
ถ้าแก้ได้เหรอ
เอาแก้ได้ก็แก้ได้นะกัน
แก้ได้ก็พ้นอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าแก้ไม่ได้ก็เสียเจ็ดอ่ะ
เนอะถ้าแก้ได้มันป้นนะ
อย่าก็แก้ได้ก็แก้ได้นะกัน
แก้ได้ก็แก้ได้นะครับก็ถือว่าเสีย เสียหายอ่ะ
เออก็ถ้าแก้ไม่ได้
ถ้าก็โดนเจ็ดอ่ะ
เออ
แอบติดหัวลูก
ผมใจกับพี่
อาจารย์จะผิดหวัง
เดี๋ยว
พอหน้ากูขา
เออไม่ใช่มันงอนแหละ
เอาไม่พอ
ลีลาขนาดเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้า
เอา
เออ ต้องลบหน้าดีลบ
มันจะแตงมาเพลงตรงนี้
ลองพอลองพอจะแก้ได้ก่อน
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
โอ้เดียมเลย
อุ้ยพี่ไปโกง
ห้ามดันอย่างเอาล่ะ
ไปโกงไอ้แอร์ไม่ได้อะทีมผมเลยเนี่ย
อ๋อครับผม
เข้ามาตีโลกกับตีโลกจะเล่นงานเรา
เออ
อันนี้เล่นสนุกกับเราโอ้จะตื่นนะ
ขอเปิดเพลงแบบเศร้าๆซึ้งๆแล้ว
เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวรอกินไม่จบเลยเฮียเปิดเพลงตั้งแต่เอาเลย
เหงา เออแถนาโซสาว
พยายามยิงมาโดนนะโดนน้ำตาลเอา ชมพูแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกล้อห้ามหน่อยเว้ย
โอ้ แก้สนุกแก้สนุก
วันนี้เขาวอร์มก่อน
จะบอกมาหายเอาแต่ละกัน
การที่เขาแค่ซ้อมเล่นมันอาจจะจริง
เอาพร้อม ไม่ต้องพูด
ลูกนี้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์
หานี่เบย
ตอนนี้นะครับผม สกอร์
อ่า
ทีม
เอ๊ะกรรมการ
ช่างอาม ลบเจ็ด
ว่าจะมานั่งนิ่งแม่กินเหล้าเนี่ย
ทีมผม ลบสิบเอ็ดทีมช่างภูมิเขาลบสิบเจ็ดนะครับผม ติดตามกันเลยตาเกียงละ
เดี๋ยวเอา
แต่นี่ก็ได้เขากัน
เขากันไปแล้ว
เออเนี่ยย่างมันสนุกอ่ะนี่ก็ได้
เดียวไหนเกียร์ก่อนนี่ว่าอัพคลิปอยู่
เอาขาวอยู่หลังพี่แดงไปพุ่น
เดียว
มันสนุกเขาได้
ก่อนเดียวนะนี่อยู่ไหน
ต้องแค่ประมาณนะมันขาวลงเหมือนกัน
สนุกแล้วสนุกแล้ว
สนุกอย่างโจเขาเปิดละ
เออเสียงกลุ่มจะดีวะเนี่ย
เสียง
เหลี่ยม
ลงปากมาเลย
เหลี่ยมนี้โดนไอ้ภูมิมาเนี่ย
ลงมาก
แล้วผมตอนนี้ผมมาสนุก
แต่ว่า
เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วแต่ครับหลักเขากำลังขึ้นนักเลยครับผม
อาจารย์วัดเลยเนี่ยเอา นี่นี่นี่เนี่ยอาจารย์วัดเลยนี่นี่เอา
ตอนนี้ผมกำลัง
ยอม
รู้สึกว่าผมจะรู้ตอนแล้ว
น้ำมาได้
รู้สึกว่าผมอาจจะมีคนแก้สนุกมาได้นะครับผม
ไอเตือนติดลบแน่
ต้องมาต้องยิงจน
เอาเจือปะกันเปิ้ลก็
แล้วพิจารณามาแล้วรู้
อะไรล่ะ
อาจารย์เติ้ลจะโดนไปแล้วเจ็ดแต้มนะครับ
มันจะโดนอย่างใจมันยิงซื่อมันก็ต้องจนนี่
ลบตัวไหน
เจ็ดนะครับ
สิบแปดแต้มแล้ว
สิบแปดต่อสิบแปดครับผม
เพื่อว่าเพื่อให้ได้ไทยว่ะ
อันนี้ซ้อมไว้เนาะพี่เนาะ
เอาด้วยกันฮะ
เอออย่างน้อยครับผมรอดแล้ว
โอเค
เล่มซื้อเนาะ
เออเขาได้แชมป์เลยเขาได้แฟลเลย
ปลาแพ้โลสองสองทีปลาแพ้โล
แตงกับแตง
<laughs> คนละเอียดสอบสอบโดนแหละ
แตงเลย
ก็ไปเออไง
ผมแค่พออ่ะผมแค่หันอ่ะถ้าชาติอ่ะ เราเรือเราเรือ เราริงคือเราริงอ่ะ
สำนักเงินฟ้าหรือเปล่า
สนุกเหรอสนุกเหรอ
สนุกเต็มเลยครับวะ แต่ไหน
ต้องว่า
น้ำตาเนี่ยมันต่อขนาด
ใจให้มันอยู่กันมันก็ตัวแล้วก่อนนี้น่ะ
อืม นี่คือได้ไถนาแล้วเดี๋ยวกัน ตอนนี้มือกล้องใครเอานี่ตีลบเสาเอ็นแล้วนะครับผม
เดี๋ยวพี่ ขอหยิบใจเย็น
ตะกี้บอกเบี้ยวนะไอ้อย่างพี่เขาต้องประคับประคองนะเขาต้องตีลบมากกว่านี้นะ
สู้ได้นะ
ตอนนี้นำไปแล้วผมลบเสาเอ็นแล้วผม
คุณเงียบผมมาซอบ
เนี่ยผมไปเอารถดีที่บ้านเลย
ลบเจ็ดไปแล้วไอ้อันนี้มันโดน
สรุปแต้มนะครับผม ตอนนี้ทีมผมชนะครับลบเก้าทีมที่สองคือทีมไอ้ภูมิเขา
เดี๋ยว
ลบยี่สิบสี่ครับ แล้วก็ทีมน้องเบียร์รับชะตากรรมไปลบยี่สิบแปดโอ้ไม่ใช่ เบียร์ลบยี่สิบสามเบียร์ที่สองอยู่ บทลงโทษของเราวันนี้นะครับผมอาจจะมืดหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีการเล่นการเล่นโบราณครับ ไถไถนาไถนา เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับผมมา
มาพอหน้าคนผู้แพ้นะกะ
แพ้นะครับทีมไอ้ภูมิลูกสุดท้ายเมื่อกี้เขายิงแป๊กนะครับ
ไม่ต้องพูด
มีคะแนนอยู่ยี่สิบสี่แต้มครับ
มันมีมันมีเม็ดทรายอยู่นั่นน่ะขี้จักกิมน่ะมันน้อยเดียวบ่ได้ครับผมผมไม่อยากพูดนะ
นี่ทีมได้ยี่สิบสามแต้มครับ
ครั้งแรกเจอกัน
เซนเซอร์หน้านะครับ
เจอทีมนี้ขอบอกก่อนนะไม่ได้สักลูกเลยนะทีมเนี้ย
โอ้ผมได้เว้ยผมได้เว้ย
เอาเอาไม่ต้องพูดมากทำเพิงรู้
มากันเลยมามามา
ใช่ใช่อยู่ตรงนู้นนะครับ
ไม่ใช่เอาให้แฟนเอาไว้เอาไปเจ้าปล่อยห้ามหัวเข้าให้
เอาเตรียมเตรียม
มันเอาขึ้นอยู่แล้ว
เตรียม
ทิ้งไว้กลางทางได้
เตรียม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 
เอาขามาเลย
เสียงเสียงเสียงสตาร์ทรถ
เ
สตาร์ทรถ สตาร์ทเครื่องหนึ่งสองสามไป เสียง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 มาเสียงมาสลับสลับสลับเอามือห้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็ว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 เสียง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 แอบเสียงเสียงเสียงโอเคครับผมคุณได้แชมป์ครับรถไถ
โอเคครับผมก็อีทนะครับผมและในวันนี้ผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมถ้าผมทำอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยพ่อแม่พี่น้องวันนี้ดีๆตัวเองถ้าผมทำอย่างก็ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงมาโก๋ FC ของเราตัวนะครับผมโหนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและอิทขนาดครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.